ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม นะวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม ครับวันนี้ก็ เป็นวันสำคัญนะครับทางพระพุทธศาสนาครับผม พระพุทธศาสนานะครับผม นะฮะ ก็โดยที่มี หลวงปู่คาดนะครับ หลวงปู่คาดพร้อมคณะสงฆ์นะครับผมออกบิณฑบาต รับออกบิณฑบาตนะครับผม โน่นอยู่ที่ถนน อยู่ที่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ โรงพยาบาลบ้านผือนะครับโรงพยาบาลบ้านผือ นะครับผมและตามสายมาที่ นี่นะครับ ถนนพับผือ นะครับถนนพับผือ แล้วก็เจอสามแยก ปั๊มน้ำมันประเสริฐศรีนะครับเลี้ยวซ้ายมาถนนชนบทบำรุงตลอดสายเลยนะครับผม นะฮะในเช้าวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็ ทีมงาน เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ข่าวบ้านผือทีวีนิว ก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับผม นะฮะทำบุญตักบาตร นะครับ ทำบุญตักบาตรนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ เป็นสิริมงคลนะครับต่อ นะครับเป็นสิริมงคล นะครับผมกับครอบครัว นู่นนะครับ ครอบครัวเครือพิมายและเขมสัจกุลนะครับผมนะฮะนี่นะครับก็ แม่ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับได้ ทำบุญตักบาตรนะครับพระใส่บาตรที่ หลวงปู่คาดนะครับผมหลวงปู่คาดวัดใหม่ วัดบ้านใหม่นะครับ ตำบลเมืองพานนะครับ ตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม นะฮะอุดรธานีนะครับผม นะฮะ โอ้สุดยอดครับผมอ่ะเราไป ดูนะครับผม ภาพเหตุการณ์นะครับการ วัดใหม่นะครับ หลวงปู่คาดนะครับผมพร้อมคณะสงฆ์วัดป่าบ้านใหม่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีออกบิณฑบาตเริ่มต้นจาก โรงพยาบาลบ้านผือนะครับผมตามเส้นทางถนนพับผือถึงสามแยกปั๊มน้ำมันประเสริฐศรีเลี้ยวซ้ายเข้าถนนชนบทบำรุงตลอดสายเช้าวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568เราไปดู ภาพ บรรยากาศนะครับผม นะฮะภาพบรรยากาศนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมภาพแรก จะดูก่อนนะครับภาพแรกนะครับผมสักครู่นะครับ สักครู่ ภาพแรกนะครับ นี่ครับผม เนี่ยภาพแรกที่เกิดขึ้นนะครับผม ก็ท่านออกรับบิณฑบาตนะครับตั้งแต่โรงพยาบาลบ้านผือตามถนนสายพับผือนะครับตามถนน สายพับผือมาถึง สามแยก สักครู่นะครับผมสักครู่นะครับ ครับผม นี่นะครับก็อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผม กราบขอประทานอภัย นะครับก็ดูภาพอีกต่อไปนะครับผมภาพบรรยากาศนะครับ นะครับที่ใส่บาตรนะครับญาติโยมก็รอใส่บาตรนะครับผม หลวงปู่คาดออกบิณฑบาตนะครับผมพร้อมคณะสงฆ์นะครับผมที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีในเขตเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับเริ่มต้นที่โรงพยาบาลบ้านผือ ตามถนนพับผือถึงสามแยกปั๊มน้ำมันประเสริฐศรีเลี้ยวซ้ายเข้าถนนชนบทบำรุง นั่นเองนะครับนี่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม นะครับนี่ญาติโยมก็รอนะครับ นี่นะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ ทีมงานขยายภาพหน่อย นี่ครับผม ไปเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับ ก็ใส่บาตรญาติโยมใส่บาตรโอ้นะครับเป็นสิริมงคล แก่ครอบครัวนะครับและตัวท่านเองนะครับผมเอาสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับผมการทำบุญตักบาตรนี่ก็ นะฮะ ก็ดีนะครับผมการทำบุญ ตักบาตร นะครับ นะครับผมสักครู่นะครับ ครับผมการทำบุญตักบาตรนี่ก็ เป็นสิ่งดีนะครับผมก็กัดเกลาจิตใจนะครับ ให้ เขาเรียกว่ามันต้องเข้มแข็งนะครับผม นะ การนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม ดูไปก่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็ลูกศิษย์นะครับผมติดตามตลอดเลยนะครับผมติดตามหลวงปู่คาดตลอดเลยนะครับนี่ท่านนี้นะครับผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ ตรงข้ามขนส่งนะครับขนส่งอำเภอบ้านผือนั่นเองนะครับผู้มีใจบุญสุนทาน ติด สร้อยหอยตาม ห้อยตามนะครับติดตามนะครับหลวงปู่คาด นั่นเองนะครับผม พร้อมคณะสงฆ์วัดป่าบ้านใหม่ นะครับผมนะคนที่มีจิตใจเมตตานะครับท่านนี้นะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับตอนนี้ก็ใส่บาตรนะครับ ดูไปนะครับผมนี่ก็ครับหลวงปู่คาดนะครับหลวงปู่คาดนะพร้อมคณะ สงฆ์นะครับผมโอ้ ชื่นมื่นนะครับผมดีใจดีใจสาธุสาธุนะครับชาวอำเภอบ้านผือวันนี้เป็นวันสำคัญด้วยนะครับผมจึง ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมมารอใส่บาตรนะครับที่หลวงปู่คาด พร้อมคณะสงฆ์วัดป่าบ้านใหม่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับออกรับบิณฑบาตเริ่มตั้งแต่โรงพยาบาลบ้านผือตามถนนพับผือถึงสามแยกปั๊มน้ำมันประเสริฐศรีเลี้ยวซ้าย นะครับเข้าถนนชนบทบำรุงตลอดสายนะเช้าวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับผม นะฮะ มาดูอีกภาพหนึ่งตอนนี้อยู่แถวหน้าโรงเรียนอนุบาลบ้านผือนะครับนี่ตรงข้ามก็อยู่ใกล้ๆตรงข้ามกับห้องเสื้อวราพรห้องภาพดีเจจ้าเอนะครับผม นะฮะนะมุมนี้นะครับก็มีตำรวจ ดูแลความปลอดภัยนะครับผมในการเส้นทางการจราจรนั่นเอง ภาพนี้ก็มืดนิดนึงนะครับผมนะฮะมืดนะครับ ย้อนแสงนะครับผม นะฮะ อ่ะเรามาดู คลิปวิดีโอกันนะครับผมนะฮะคลิปวิดีโอเช้าวันนี้นะครับที่ทีมงาน เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมบ้านผือทีวีนิวนะครับได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ถ่ายทำแล้วก็ออกอากาศให้ชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงทั่วประเทศได้ ดูกันนะครับการ หลวงปู่คาดนะครับพร้อมคณะสงฆ์วัดป่าบ้านใหม่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีออกรับบิณฑบาตเริ่มที่โรงพยาบาลบ้านผือตามถนนพับผือนะครับแล้วก็ถึงสามแยกประเสริฐศรีเลี้ยวซ้ายเข้าถนนชนบทบำรุงตลอดสายนะครับผมในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับในช่วงที่ถ่ายทำนี้ก็อยู่ นะ ถนนอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินะครับอยู่หน้าร้านห้องเสื้อวราพรห้องภาพดีเจจ้าเอนะครับผมนะฮะในช่วงนี้อ่ะเชิญดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมนะก็ดูนะครับ ตอนนี้ออกบิณฑบาตนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็รับของนะครับมากมายเลยนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งมีเยอะเลยนะครับผมนะฮะหลวงปู่ทวดหลวงปู่คาดนะครับพร้อมคณะสงฆ์วัดป่าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีออกรับบิณฑบาตเริ่มตั้งแต่โรงพยาบาลบ้านผือนะครับ ตามถนนพับผือถึงสามแยกประเสริฐศรีนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนชนบทบำรุงตลอดสายนะครับผม นี่นะครับ อ้าว นี่นะครับผม ลดลงหน่อยนี่ไงครับโอ้ ยาวเลยครับผมดูแล้ว แม่น่าเลื่อมใสนับถือนะครับ เนี่ยออกรับบิณฑบาตให้ชาวอำเภอบ้านผือได้ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญนะครับวันนี้นะครับผมนะในวันสำคัญ นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผมทีมงานข่าว ออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวแล้วก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมสาธุสาธุสาธุนะครับผมนะฮะ หลวงปู่คาดได้ก็ร่วมนะครับถ่ายวิดีโอออกอากาศนะครับผม นะฮะเพื่อเป็นนี่มีภาพนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะฮะกับครอบครัวเครือพิมายแล้วก็เขมสัจกุลนะครับผม นะฮะนี่โอเคนะครับ น่าสุดยอดสุดยอด นะครับผม นะฮะ นะครับผม นะฮะ ครับเป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะการทำบุญตักบาตรในครั้งนี้นะครับญาติโยมนะที่รอใส่บาตรนะครับผมก็มีความสุขนะครับ อิ่มเอิบนะครับอิ่มบุญไปตามๆกันนะครับผม จาก ใส่ บาตรนะครับวันนี้วันสำคัญนะครับผมนะหลวงปู่คาด นะครับ พร้อมคณะสงฆ์วัดป่าบ้านใหม่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ออกรับบิณฑบาตนะครับ เช้าวันนี้เช้าวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็ทีมงานเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็นำมาออกอากาศเพื่อให้ชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงและทั่วประเทศได้รับชมกันนะครับผมนะขอฝากไปด้วยนะครับ YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวแล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับผมก็ลง TikTok ไปแล้วนะครับแล้วก็ลง เลียวไปด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ ขอฝากไว้ด้วยเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com นั่นเองนะครับเขียนที่ Google บ้านผือทีวีนิวนะครับภาษาไทยโอเคนะครับผมหมดเวลาก็หมดนะครับผมสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับผม เรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี ประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือ ถ่ายรูปด่วน ถ่ายเอกสารสีขาวดำ ครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือ ศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู